กราบสวัสดีนะครับผมก็มาอยู่กับผม VOG สุดนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคในการ Quick Turn แล้วก็ ในการ Braking Drift นะครับผมเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมก็เทคนิค Braking Drift นะครับก็จะเป็นของ คือขณะที่ทำการ drift กดปุ่มเบรกเพื่อเปลี่ยนทิศทาง drift ไม่ให้ชนโค้งด้านในนะครับผม แล้วก็เทคนิคในการ Quick Turn นะครับผมคือขณะที่ ทำการ drift รีบทำการหยุด drift และ ทำการ เข้าโค้งติดกันที่อยู่ด้านหน้านะครับแต่เราจะมา สอน2เทคนิคนี้กันนะครับผม แล้วนะครับผมก็ ถึงในการกด Braking Drift ก็คือ ทำการเลี้ยวโค้งตรงนี้คือเป็นโค้งของตัว V นะครับ เป็นโค้งตัว V ก็ผมจะทำการเลี้ยวเป็น 45 องศานะ เลี้ยว 45 องศาแล้วก็ เตะเบรก2ครั้งนะครับผมก็คือกดเบรก2ครั้งคือ braking drift นะครับ ไปกด braking แล้วก็กด CW W ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตีเหมือน ครั้งที่แล้วที่บอกว่าเป็นของ CWW หรือว่า WCW นะครับผมก็คือทำเหมือน ที่บอกครั้งแรกนั่นเลย แต่ว่าเราแค่ กดเบรก2ครั้งเพื่อเพิ่มความเร็วของรถหรือลดระยะเวลานะครับ หรือทำให้ไม่ชนขอบ อย่างนี้เอง เลื่อนไปก็ กดเบรก2ครั้งนะครับผม braking drift 2ครั้งคือกดรัวๆครับปุ๊บปุ๊บ นี่ครับผม มาแล้วครับแล้วก็กดเบรก2ครั้งปุ๊บปุ๊บ ให้มันไวๆนะครับผม มันเห็นไหมว่าเขาจะเขียนว่า braking drift นะครับผมปุ๊บปุ๊บก็คือจะทำให้เราตักในตัวไวแล้วก็ เพิ่มทำเป็น CWW ไวขึ้นนะครับผม แล้วก็ CWW ไป ซึ่งตับเบรกนี้จะใช้ เกือบจะทุกสนามเลยนะครับผมก็สำหรับมือใหม่เนาะที่ยัง ไม่ทำไม่คล่องหรือว่า ยังไม่รู้นะครับผมก็ เอาไปปรับใช้ได้นะครับผมสำหรับคนที่เล่นมานานหรือว่า ชำนาญแล้วก็รบกวน ไม่ต้องมาดราม่านะครับผมหรือว่าแนะนำได้ช่วยแนะนำได้ช่วยบอกได้นะครับผม ก็โค้งนี้ก็ทำเป็น braking drift เหมือนกันนะครับผม โดยการโค้งระยะสั้นนะคือในโตมันยาวแล้วก็ทำการ braking drift แล้วก็ทำเป็น CWW ไปก็คือการตักในโตนะครับ แล้วก็ตักในโตก็ CWW ไปนะครับผม ก็ทำไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าเราจะเลี้ยวทำ mini boost 2อันติดไหม ถ้าเราทำ2อันติดก็คือการตักในตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะทำ mini boost 2อันติดไหม ถ้าเราทำไม่ติดก็คือเราจะทำได้แค่ CW นะครับ ก็คือความเร็วของรถมันจะไม่แรงเท่าไหร่ นะ โอเคเดี๋ยวเราไปในหมวด เดี๋ยวเราไปในการของ clip turn นะครับผม clip turn ก็ง่ายๆแหละ คือเวลาเราดีดเราเก็บในโตไม่เต็มเราก็ทำการดีดแล้วก็ clip turn นะครับผม โดยการไม่ดีดให้มันยาวเกิน โดยการเสียความเร็วของรถไปนะครับ เนี่ยผมก็ในการของ clip turn ก็คือสามารถจะใช้ในของสนามนี้เยอะสุดละ เฉพาะรถนี้นะครับ ถ้าเป็นรถอันอื่นนี้เขาจะไม่ทำ clip turn เท่ารถคันนี้นะครับผม เฉพาะสนามนี้นะ หรือว่า clip turn เขาใช้ในการเก็บในโตด้วยนะครับผม ทำให้การรถเราทำให้วิ่งได้เร็วขึ้น โดย ลดระยะเวลาในการดิสนานเกิน ทำให้ความเร็วลดลงนะครับ นี่ครับผมดิสมา clip turn นะครับผม ก็จะขึ้น clip turn แล้วก็ไปเลยครับผม เนี่ยดิสแล้วก็ clip turn นี่ครับผม ตรงนี้ก็ทำในการ ดิสแล้วก็ clip turn เฉพาะรถคันนี้นะครับผม ย้ำนะครับ เฉพาะรถคันนี้ ที่เหมาะกับสนามนี้นะครับผม ใช้ในการ clip turn หรือ สนามอื่นก็ใช้ในการ clip turn ได้ มีหลายสนามอยู่ เฉพาะบางจุดที่ต้อง clip turn เท่านั้น หรือว่าใช้ในการแก้สถานการณ์นะครับ ตรงนี้จุดนี้ก็ใช้ในการ clip turn เยอะนะครับผม สนามนี้จะใช้ในการ clip turn เยอะอยู่ เพราะว่ามันเป็นเลี้ยว ซิกแซกนะครับ แล้วก็เลี้ยวแล้วก็ clip turn นะครับ ก็การ clip turn นี้การกดที่2ครั้งก็จะใช้ใน หลายๆด่านนะครับ ใช้ในหลายด่านแล้วก็บรรจุหรือว่าใช้แก้ในการสถานการณ์ที่เราทำ เราเลี้ยวพลาดหรือว่า เลี้ยวโค้งได้ไม่ดีนะครับ นี่ครับผม D แล้วก็ Clip Turn ใช่ไหม แล้วกด CW ไป แล้วก็ D กด Clip Turn คือการ D แล้วก็กด Clip Turn ก็คือการกด D 2ครั้งนะครับ กดตัว D 2ครั้งก็คือมันจะทำการ Clip Turn นะครับผม นี่ครับผมก็ง่ายๆครับผม การทำ Clip Turn ก็ ง่ายๆไม่ยากครับ แค่ ทำการกด ตัว D 2ครั้งที่นี่แหละ ทำการกดตัว D 2ครั้งนะครับผมแต่ว่าถ้าเรากดตัว D แล้ว เราอย่าเพิ่งกดตัวเลี้ยวพร้อมกับตัว D นะครับผม ถ้ากดตัวเลี้ยวพร้อมกับตัว D นี่ก็คือจะทำให้รถ ไหลหรือว่าเสียหลักได้นะครับผม โอเคครับผมก็ในการของ กด Braking Drift แล้วก็การกด Clip Turn ก็ไม่ยากครับผมก็เอาไปปรับใช้ได้ ก็โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาบอกในการของการทำ Braking Drift แล้วก็ทำการ Clip Turn นะครับผมก็ไม่ยาก2เทคนิคนี้ ไม่ยากนะครับผม ก็สำหรับคนใหม่ๆกำลังเพิ่งทำก็อาจจะ งงอยู่นิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยครับผมก็ถ้าไม่เข้าใจแล้วนะ การกด Clip Turn ก็คือกดตัว D 2ครั้งตัว D ถ้ากด Braking Drift ก็คือกดตัว เบรก2ครั้งนะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้นะครับผมไว้เจอในการคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะมาสอนเทคนิคอะไรบ้างครับผมสำหรับเทคนิคง่ายๆนะแต่เทคนิคที่ยากก็จะไว้ช่วงหลังๆนะครับไว้เจอในการคลิปหน้านะครับ